สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้วันศุกร์เนาะ ที่ยี่สิบแปดเนาะที่จะวันนี้จะพาทุกคนมาดู หมอลำ ประถมบันเทิงศิลป์พี่น้อง ถือว่า มาทุกครั้งหมอลำมาทุกครั้งก็ไม่เคยผิดหวังทุกครั้งเพราะว่า คนท่านนี้มักเมืองหมอลำครับ ค่าเขาก็นับประมาณสองร้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับเมืองว่ามี คนหลายบ่นำมาเมืองมาชม ในเมืองกันครับพี่น้องครับ คนเริ่มเข้ามาดูแล้วพี่น้องเอ้ยหลายคนเนี่ย เนี่ยประถมบันเทิงศิลป์ เวทีใหญ่โตโมฬารมากเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามมากนั่นเนี่ย และเลิกจากร้านขายของแล้วพี่น้องที่เขาไป เมืองเนาะ นี่คนเขียนไว้อย่างนี้ พามวนเนี่ยคนกำลังลังไหลเข้ามาพี่น้อง อันนี้ก็มีกาด มีเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นที สองร้อยบาทพี่น้อง เมืองใดยันเที่ยงคืนว่าอยู่กรุงเทพบ่มีเยอะสอดแจ้ง ก็อยู่แถวบ้านนะเด้อพี่น้องเนาะอันนี้เต็มที่ก็ เที่ยงคืนเพราะว่าบางคนก็ทำงานกันตื่นเช้ามา พอมีคอนโดมีตึกอาคารบ้านเรือนนี่ฝรั่งฝรั่ง นี่ฝรั่งเนี่ย หัวใจหมอลำครับ นี่พวกพี่กระจาดมารอทาย ปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้องเวทีใหญ่โตโมฬาร บรรยากาศตอนนี้ก็วัน ทุ่มน้อยๆทุ่มครึ่งเนาะ คนสิมาก็จะเต็มกับว่าช่วง สามทุ่มอ่ะคนน่ะเต็มอ่ะ ว่า ทางต้นนี้ไปจะเป็นขวดตักสินเป็นเป็น ตำนานเพลงไต่เพื่อชีวิตเนาะ ลานจอดรถก็น่ามีหมอลำทุกๆเดือนหนึ่งจะมีประมาณสองวงพี่น้องเข้ามาหลาย คนเริ่มมาแล้ว ส่วนนี้ก็ ก่อนสมัครเมืองหมอลำก็มาซื้อเสื้อผ้า ตลาดขายก็มีนะครับพี่น้อง นี่ คนกำลังลังไหลเข้ามาเนี่ย คนคนไหนเดินมาซื้อของเนี่ยพี่น้อง เดินมาเมืองหมอลำ นี่ นี่บรรยากาศมากกับซื้อของในตลาดได้ คนนี่ถืออาหารถือบางคนก็ถือเครื่องดื่มเครื่องหยังเข้าไปเนาะ นี่พ่อค้าแม่ขายก็ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้เป็นสถานที่ซื้อตั๋ว ไปครับไป คนกำลังหลั่งไหลมา โอ้คนกำลังมาเยอะเลยพี่น้องเอ้ย คนมาเยอะมากเลย นี่แหละครับผม หลั่งไหลกันเข้ามา ก็กลับมาลานคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะ ไปเมืองเซอร์เวย์เมืองน้อยนึงเนาะสิเขาไปเมืองก็ช่วง ลานปิดหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะค่อยเขาไปเมืองกันไทยชอบเมืองหมอลำมีทุก มีทุกๆเดือนหนึ่งก็จะมีประมาณครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนะพี่น้องมาเมืองใด อ่ะขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆพี่น้องที่เขามารับมาชมฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อเนาะสวัสดีครับสบายดีสวัสดี